อ่ะต่อเนื่องกันเจ้าคุณผู้ชม เรื่องนี้ท่านนายกก็ออกมาเชิญชวนให้เราไปแอวกันสำหรับงาน โอ ท็อป Mid Year Sale สองพันยี่สิบสาม อย่างที่เราฮู้กันว่ามาเดี๋ยวเนี่ยทุกจังหวัดเลยโดยเฉพาะวันศุกร์ปีไอเจ้าเปิดจะรณรงค์ให้ใส่ผ้าไทยเนาะผ้าไทยเป็นผ้าเอกลักษณ์แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดอีนะเจ้าเปิ่นก็คือความสำคัญเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนบ่ว่าจะเป็นโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็ว่าเฮาฮู้จักกันก็คือผลิตภัณฑ์ โอท็อป เนี่ยนะเจ้าอย่างเสื้อพระราชทานที่ท่านนายกใส่อยู่เนี่ยเจ้าท่านนายกบอกว่าผมใส่ทุกวันอังคารนะ
ครับ
อืมก็
เนาะ
อยากจะรณรงค์
มีตึงผ้าไทยหลายประเภทโตยนะครับผ้าฝ้ายผ้าย้อมครามคือเฮาอยู่จังหวัดใด
อ่า แม่นเจ้า
ก็ใส่ผ้าจังหวัดนั้นได้เพราะผ้าตึงโมดตึงเสียงผ้าฝ้ายผ้าไหมผ้าทอผ้าย้อมครามอย่างนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นผ้าไทย
อ่า ใส่ได้หมดเลย
ใส่ได้กู้วันเลยนะครับที่สำคัญท่านนายกบอกว่าปรับดีไซน์ให้มันดูทันสมัยให้มันบางบางชุดเนี่ยยังแม้กระทั่งผ้าชนเผ่าน้องทิพย์เอาไปไปดีไซน์เป็นวัยรุ่นนี่ก็เหมาะนะครับ
เนาะ อืม เจ้า เหมาะเนาะ
ท่านนายกบอกว่าคนไทยเนี่ยมีความสามารถในการออกแบบผ้าอยู่แล้วให้สวยงามแล้วก็เหมาะสมกับยุคปัจจุบัน
แม่นก็สามารถใส่ได้ทุกวันทุกโอกาสแล้วก็ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะเจ้าท่านนายกก็เลยถือโอกาสนี้เชิญชวนผู้ที่สนใจไปแอวงานเนี่ยแหละเจ้างาน
นะครับ
โอ ท็อป Mid Year Sale สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมนะเจ้าตั้งแต่ สิบโมงไปจนถึง สามทุ่มที่ศูนย์การค้าศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีมีผ้าฝ้ายผ้าไทยต่างๆผลิตภัณฑ์ โอ ท็อป ที่ขึ้นจื่อหลายจังหวัดทั่วประเทศไปรวมกันอยู่ที่งานนี้คุณผู้ชมเจ้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เอามาฝากกันนะเจ้าก็สามารถไปแอลกันได้เนาะไปสนับสนุนสินค้าของปีน้องเจ้าไทยบ้านเฮาตัวเองนะเจ้า
ครับ